สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้ ตอนเช้าตอนนี้ตอนหกโมงเช้า ก็เมื่อวันไหนนะ วันที่สิบเก้า แก๊สของผมหมดพอดีเลย ก็เลยจะมาสรุปให้ฟังว่า ไอ้เตาชีวมวลเนี่ยครับ ทำให้ผมประหยัดแก๊สไปเดือนหนึ่ง ในอัตราที่ผมต้มไข่ทุกวันวันละครึ่งชั่วโมง ก็จะใช้ตัวเตาชีวมวลเนี่ยแทน ในการ ต้มต้มไข่นะ ก็เลยมาบอกครับ ส่วนอันนี้ก็รู้กันแล้วเนาะขี้เถ้า ทำเป็นปุ๋ยหวานได้ ถือว่าคุ้มมากๆครับ เพราะว่าเรายืดอายุการใช้แก๊สได้ เท่ากับเราประหยัดไฟ เอ้ยไม่ใช่ประหยัดไฟ ประหยัดเงินในกระเป๋า คุ้มสุดๆ ส่วนนี้ให้ดูดอก นี่ครับ ผมว่ามันน่าจะถึงเดือนแล้วนะ ถึงเดือนหรือเปล่านะ ดอกมันยังอยู่อยู่เลยครับ ไม่มีท่าว่าจะร่วงเลยนะ สวยมากจริงๆเลย ต้น กัลปพฤกษ์ ครับ วันนี้ก็เอามาให้ดูแค่นี้แหละครับ อยากบอกว่า เออ ถ้าใครทำได้ก็ทำเลย คุ้มจริงๆ สำหรับเตาชีวมวลแบบนี้นะ คือผมชอบสุดๆ คือ ควันมันน้อยแล้วก็เผาจาก เศษไม้แล้วก็ได้ขี้เถ้าออกมาเป็นปุ๋ยได้ด้วย อันเนี้ยชอบสุดๆละ แถมอีกอย่างหนึ่งคือประหยัดตังค์ในกระเป๋าได้ อีก พอสมควรเลย ถ้าเราไล่กันเป็นเดือน เออเป็นปี มันก็ได้เป็นพันนะ พันสองพันได้อะต่อปีอะถือว่าเยอะนะ เอาไปจ่ายค่าประกันดีกว่าเนาะ ประกันสุขภาพ เพราะผมรู้สึกว่า ใช้ประกันสุขภาพดีกว่านะ ดีกว่าใช้บัตรสามสิบบาท รักษาทุกโรคอะไรแบบเนี้ย อืม ก็ มันจะสะดวกใจกว่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้มันรดน้ำตอนเช้าครับ อาอาจจะมีหลายคนสงสัยว่า รดน้ำตอนเช้าแล้ว ดอกพริกมันจะไม่ร่วงหรือเปล่า จะร่วงหรือไม่ร่วง ก็คือมันขึ้นกับ หัวฉีดน้ำเราเนาะ อันนี้ผมก็เห็นนะ มีร่วงอยู่เม็ดนึง นี่ผมก็ฉีดแบบนี้นะ มันก็ไม่ร่วงเห็นไหม ส่วนใหญ่จะไม่ร่วง ร่วงน้อยมาก มันแล้วแต่หัวฉีดน้ำอีกทีเนาะ แล้วผมจะให้ดูต้นที่ใส่ในตะกร้าเข่งยี่สิบบาทนี่นะ กับ เอ่อ ต้นนี้ อันนี้เป็น ต้นรุ่นเดียวกันเลย ก็คือดินมันน้อยเนาะ ดินมันตื้น มันก็เลยไม่ค่อยเหมาะสมสำหรับการโตของพืชประเภทที่เป็นต้นยืนต้นแบบนี้นะ ต้นขนาดกลางไซส์เนี้ย เพราะฉะนั้นก็ เลือก ภาชนะที่มีทรงลึกหน่อยจะดีกว่านะ สุกในล้อยางอย่างนี้มันก็กินได้นะ แต่ว่า ต้นมันโตไม่ดีเท่าที่ควรครับ มันควรจะโตได้เยอะกว่านี้นะ เห็นไหม เวลาผมรดน้ำต้นน้ำผมก็รดแบบเนี้ย มันก็ไม่ค่อยร่วงนะครับ เนี่ย ต้นนี้เลย ไม่ต้องกลัวมันร่วง ร่วงก็ร่วงน้อยมาก แต่ก็ต้องมีหัวฉีดที่โอเคหน่อยนะ หัวฉีดถ้าเป็นเม็ด เม็ดใหญ่ๆนี่อาจจะแรงไป อันนี้ก็ถือว่าแรงอยู่นะ แต่ก็พอรับได้ โอ้ เดี๋ยวพาไปดูนี่ด้วย ซุกินี่ในแกลลอน เมื่อกี้เพิ่งมัดไปครับ ซุกินี่นี่เขาจะมีลักษณะ ต้นของเขาค่อนข้างบอบบางนะ เหมือนกลวงๆไงไม่รู้ อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงนะ ส่วนนี้ซุกินี่ โน่น เห็นไหมครับ ออกดอกแล้วด้วย เนี่ยกำลังจะมีลูกให้ผมกินแล้ว ก็เลย ต้นเขาเนี่ย ตรงกิ่งก้านเขาเนี่ยมันจะบางครับ บางมากเลย ถือนิดเดียวนี่หัก ถือนิดเดียวหัก เพราะฉะนั้นต้องมัด มัดโอบเขาไว้แบบเนี้ย ไม่ให้ ไม่ให้เขาหักอ่ะ ค่อยๆมัดโอบไปโอบไปเรื่อยๆ เขาไม่ใช่พืชพันธุ์เลื้อยนะ นี่ผมก็ยังไม่เคยกิน เอ้ย ไม่ใช่เคยกิน เคยกินแล้ว แต่ไม่เคยปลูก ก็ เอามาปลูกดูครับ ใส่ในแกลลอนนม อาจจะไม่เหมาะสมสำหรับภาชนะนะ แต่ว่าผมไม่มีแล้วอ่ะ ผมก็เลยต้องเอาแกลลอนนมนี่แหละ ซึ่ง ก็พอปลูกได้อยู่ครับ เพราะว่าจะไปหาซื้อก็เสียดายเนาะ เสียดายเงิน เป็นคนงก <laughs> ส่วนนี้ก็คะน้าชัยยา ใคร ใครชอบกินพืชนะครับ กินผัก ผมแนะนำให้ปลูกคะน้าชัยยานะ เพราะว่าปลูกง่ายตายยาก เพาะง่ายด้วย เสียบปักทิ่มๆไปก็ติดแล้ว แต่ก็ให้ดินมีความลึกนิดนึงนะ ใช้กระสอบแบบนี้ก็ได้ครับ กระสอบเล็กก็ได้ กระสอบใหญ่ก็ได้ ส่วนอีกตัวที่ผมอยากแนะนำให้ปลูกคือ หม่อนครับ อาจจะต้องปลูกหม่อนที่เป็นหม่อนหม่อนไทยก่อนนะ อย่างพวกหม่อนเชียงใหม่ เอาไว้เป็นต้นตอนะ แล้วก็ มา ปลูกต้นหม่อนนอกอย่างหม่อนดำออสตุรกีแบบนี้ แล้วก็ไปเสียบกิ่งนะ เพราะว่าผมสังเกตแล้ว โอกาสรอดมันน้อยมากๆเลยถ้าจะไปปักชำ คือไม่คุ้มค่ากับการรอคอยพวกนั้นอะ ไอ้พวกเนี้ย พอติดแล้วตายยากมากครับ ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็โรคแมลงไม่ค่อยมี ยกเว้นนกมากินผล ถึงแม้ใบมันจะเสียหายยังไงก็ตามมันก็จะไม่ตายครับ แล้วก็ไม่ส่งผลกับลูกด้วย แต่ไม่ต้องมาดูแลไม่ต้องมาผสมพันธุ์อะไร ผสมเกสรอะไรให้มันทั้งนั้นนะครับ สบาย เวลาฉีดน้ำผมก็ฉีดแบบนี้นะ ลดมาทั้งใบอย่างนี้เลย ก็จะเป็นการไล่เพลี้ยไล่มดไปด้วยในตัวครับ ไม่ให้เขามากวนเรานะ ส่วนตรงไหนที่เรา ฉีดเนี่ย แล้วจริงๆแล้วควรจะฉีดทั้งสองด้านนะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ไม่งั้นเราอาจจะแบบ ฉีดไม่โดนตัวมันอ่ะ บางครั้งมันไปเกาะอยู่ข้างหลังนู่น เรามองไม่เห็น น้ำเราฉีดไม่ทั่ว อ้อ อีกต้นหนึ่งที่ผมอยากแนะนำคือ ต้น โกโก้ แต่ผมไม่รู้ตลาดเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่าโกโก้นี่เป็นโกโก้พันธุ์ชุมพรครับ ตายยากมากเลย แล้วก็โรคแมลงไม่มีเลย ผมไม่สัง ผมสังเกตเห็นแต่เพลี้ยตอนที่ผมไม่ได้รดน้ำทางใบเท่านั้นแหละ ไอเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเพลี้ย เพลี้ย เนี่ยฮะ ข้างเนี้ยผมไม่ได้รด มันก็เลยมีเพลี้ย ฉีดทิ้งมันเลย ฉีดให้มันปลิวไป ถ้ามันไม่ปลิวก็มือบี้ๆก่อน เอาให้มันตายก่อน แล้วก็จากนั้นเราก็ มารดน้ำ บ่อยๆ เนี่ยสังเกตว่า ปลายเนี้ยด้านเนี้ยไม่มี เพราะว่า มันโดนน้ำ แต่ถ้าปลายด้านไหนที่เรา ไม่ได้ฉีดน้ำอ่ะ มันจะมีเพลี้ย โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ